นะเราไม่เคยรู้สึกตัวที่จะตั้งมั่นอยู่กับตัวเองได้เลย พอเรามาเรียนรู้ให้เกิดความตั้งมั่นรู้สึกตัวขึ้นมาได้ โลกนี้มีก็เหมือนไม่มีแหละ อะไรที่เขาว่าวิจิตรพิสดารก็ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลย นะเป็นสิ่งที่เป็นอยู่ของมันอย่างนั้น เห็นไหม เมื่อความรู้สึกตัวมันเกิด ขึ้นมีกำลังแล้วเนี่ยความตั้งมั่นมีกำลังแล้วเนี่ย ปัญญามันก็เห็นว่าทุกอย่างล้วนแล้วแต่หมุนไปตามเหตุปัจจัยในตัวของมัน อิสระจึงเกิดขึ้นกับใจผู้นั้นนะความตั้งมั่น นะปัญญา นะเห็นความจริง ไม่หลงไปตามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสไม่หลงไปตามอารมณ์ความยินดีพอใจ เป็นความรู้ที่ตั้งมั่นแน่วแน่แนบแน่นอยู่ไม่หวั่นไหว ถ้าจะพออุปมาได้เนี่ยเปรียบเสมือนกับน้ำกับน้ำมัน รู้ทั้งสองฝั่งนั่นแหละทั้งน้ำและน้ำมัน นะแต่จะขยำยังไงมันก็ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว นี่ ความอัศจรรย์ของธรรมะ นะ ท่านบอกว่าท่านลุยโคลนแต่โคลนไม่เปื้อน เออ น่าอัศจรรย์ไหม เดินลุยโคลนแต่โคลนไม่เปื้อนตัวอย่างเงี้ย เหมือนน้ำกับน้ำมันที่แบบทำยังไงมันก็ไม่เข้า นะทำยังไงมันก็ไม่สามารถ มาแปดเปื้อนกันได้แล้วนะ